สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางวิไลม่วงมี พนักงานบริการระดับสอง หน้าที่รับผิดชอบ คืองานสารบรรณของส่วนบริหารเงินทุน และ อื่นๆที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายค่ะ รับราชการครั้งแรกปี สองห้าสองหนึ่ง ค่ะ ทำที่ศาลาเครื่องราชค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เป็นแบบอย่างในการทำงาน ขยันหมั่นเพียร สอนให้ ซื่อสัตย์รับผิดชอบในหน้าที่ รู้สึกดีใจและภูมิใจมากๆค่ะ และขอขอบคุณ ทุกท่านที่เลือก ดิฉันเข้ามา ในโครงการนี้ค่ะ